ก็คือสรุปนะครับ มันคือแท่งคู่ที่ราคาฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยมีการหลุดไปเลย จริง ๆ แล้วนะครับ มันจะเป็นแท่งสีเดียวกันก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ อยากให้เพื่อนจำที่เป็นแท่งคู่ก่อน ที่มีราคาที่มีแรงนะครับ หลุดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ในการกระชากออกไป และรอให้เกาะให้เกิดกรอบราคาตรงนั้น เราจะรอให้ราคากลับเข้ามาที่กรอบและเข้า trade ในโซนนั้น นั่นคือจุด entry ที่เราจะใช้ trade ในส่วนของ Orderblock นั่นเองครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงแนวทางในการแบ่งปันความรู้เท่านั้น การลงทุนในผลิตภัณฑ์ที่มีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ
ต่อมานะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของตัว demand supply zone แล้วก็ Orderblock ไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ Orderblock นะครับก็ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ มันก็เหมือนกับแท่งเทียนกลืนกินนั่นแหละครับเพื่อนๆ Orderblock เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับมันคือแท่งคู่นะครับให้เพื่อนโน้ตไปเลยนะครับ Orderblock เนี่ยมันคือแท่งเทียนแท่งคู่หรือว่าเป็นแท่งเทียนที่เหมือนกลืนกินก็ได้ครับในส่วนของแท่งที่เป็นแท่งก่อนหน้านะครับก็คือแท่งสีเขียวกลืนกินแท่งสีแดงหรือว่าแท่งสีแดงกลืนกินแท่งสีเขียว อันนี้คือนิยามนะครับในไอเดียที่ให้เพื่อนอ่ะจำก่อนแต่จริงๆแล้วนะครับมันมันเปลี่ยนแปลงได้หลายหลายอย่างนะครับแต่ให้เพื่อนเข้าใจภาพก่อน มันคือการกลืนกินกันไอ้แท่งแรกนะครับไอ้แท่งสีแดงตรงเนี้ยนะครับในส่วนของแท่งเทียนขาขึ้นเนี่ยมันคือสัญญาณที่เป็นฝั่ง bearish นะครับแล้วก็ฝั่งยางที่เป็นฝั่ง bullish bullish นะครับที่เป็น order block เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแท่งเทียนที่เป็นแท่งยาวใหญ่นะครับเพื่อนๆยาวใหญ่ในที่นี้เนี่ยใน range ของมันนะครับอ่าถ้าเราคุยกันในเรื่องของตัวทองคำแล้วกันเนาะยาวใหญ่ในที่นี้ในส่วนของตัวทองคำเนี่ยราคาต้องมีมี range นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นแท่งสีสีเขียวยาวใหญ่เลยแหละอ่าอาจจะประมาณสักวิ่ง หนึ่งพัน จุด สองพัน จุดอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างอ่าทีนี้นะครับโจทย์ของมันนะครับในส่วนของ Orderblock นะครับมันก็คือจุดที่เราจะใช้ในส่วนของหา trade ที่เป็นตัว entry เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆดูนะครับก็คือถ้าสีเขียวมันกลืนกินสีแดงแบบนี้เราตีอย่างนี้เลยครับอ่าเราจะใช้เครื่องมือที่เป็นตัวบล็อกเนาะหรือว่ากล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยในการตีจากซ้ายเนี่ยวิ่งไปขวาแบบนี้ครับเพื่อนๆอ่าจากซ้ายนะครับวิ่งไปขวาแบบนี้ไอ้แบบนี้เนี่ยเมื่อเราตีได้นะครับไอ้แบบเนี้ยเราจะเรียกว่า Orderblock นะครับฝั่ง bullish นะครับหรือว่าฝั่งหน้า buy นะครับก็คือราคานะครับมีการกระชากออกไปนะครับหลุดกระชากไปจากทิศทางฝั่งที่เป็นฝั่งขาขึ้น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยราคามักจะวกกลับมานะครับถ้า trade ของเราเนี่ยเราจะรอให้ราคาเนี่ยวกกลับมาในส่วนของโซนที่เป็นตัว order block ก็คือในโซนนี้นะครับแล้วเราจะมาหาท่า trade ที่เป็นในส่วนของการหาสัญญาณ confirm เพื่อที่คิดว่าราคาเนี่ยมันจะกลับขึ้นไปแบบนี้ กลับกันนะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวฝั่งทิศทางฝั่งขาลง ก็คือเราลากจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมแบบนี้ เราก็คาดหวังครับว่าจากทิศทางนะครับที่ราคามีการเกิดแรงนะครับ วิ่งลงมาแรงๆแบบนี้ คาดหวังว่าถ้าราคานะครับมีการย้อนกลับแล้วเทรนนะครับเป็นทิศทางฝั่งขาลง เราจะมาเข้า trade กันในโซนที่เป็น order block นะครับตรงนี้อ่าเพื่อที่จะรอให้ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงไปแบบนี้ แบบนี้เราจะเรียกว่าในส่วนของตัว order block นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ให้เพื่อนๆนะครับเก็บไว้ในใจก่อน เนาะอ่ะ order block ประมาณนี้นะครับ ก็คือสรุปนะครับ มันคือแท่งคู่ที่ราคาฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยมีการหลุดไปเลย จริงๆแล้วนะครับ มันจะเป็นแท่งสีเดียวกันก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ อยากให้เพื่อนจำที่เป็นแท่งคู่ก่อน ที่มีราคาที่มีแรงนะครับ หลุดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ในการกระชากออกไป และรอให้เกาะให้เกิดกรอบราคาตรงนั้น เราจะรอให้ราคากลับเข้ามาที่กรอบและเข้า trade ในโซนนั้น นั่นคือจุด entry ที่เราจะใช้ trade ในส่วนของ order block นั่นเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม
ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Rhea Trader ได้ผลิตเนื้อหาดีๆ อย่างนี้ต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ